สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลหน้า YouTube ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้บิ๊กจอร์สให้เบียร์ช็อตไปพบซาเลรัวนะฮะ สูงแรกหนึ่งลูกนะครับนี่ครับจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะกินเต็มครับครึ่งหลังห้าเม็ดเลยนะครับโอ้โห นี่ถ้ามีคนย้ำไปนะฮะ กินอีกบินนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่มีแน่ครับเพราะว่า เม็ดแรกนาทีที่สิบเก้านะฮะ กินเต็มนะครับสูงแรกหนึ่งลูกของบิ๊กจอร์สนะฮะ และสำหรับ Facebook ฮะ อาร์ เค ซี วักไวนะครับ สูงแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเรามาดูกันครับของบิ๊กจอร์สนะครับนี่ฮะ สูงแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปครึ่งแรกจบที่หนึ่งเม็ดนะครับกินครึ่งครับ นี่รู้สึกว่า เม็ดแรกนาทีที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ถ้ามี คนย้ำก็อีกบินนะฮะรู้สึกว่ามี ศูนย์จุดห้า แน่นอนครับเพราะว่านาทีที่ยี่สิบสามครับเม็ดแรก ก็เข้าทั้งสองบินนะครับสำหรับ หน้า YouTube และหน้า Facebook Big John นะครับสำหรับวันนี้นะ Big John มีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวก่อนแล้วกันนะครับหน้า YouTube นะฮะ นี่ครับ เป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะคู่ระหว่างซัสโซโลนะครับอันดับสิบเอ็ดเจ้าบ้านนะครับพบกับฟิออเรติน่าอันดับเจ็ดทีมเยือนนะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองห้าสิบนะฮะ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันก่อนนะครับนี่ครับซัสโซโลนะครับ เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับเสมอ สองสอง นะครับวันที่สิบเก้าเดือนสิบสองนะครับปีที่แล้วนะฮะ วันนี้ซัสโซโลเจ้าบ้านนะครับ เรามาดูเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะฮะ สิบนัดหลังสุดนะครับเขามีสูงแรกทั้งหมดสิบเกมเลยนะครับสิบมีสิบเกมเลยนะครับ มีสกอร์หมดครับครึ่งแรกครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ นี่ครับฟิออเรติน่านะครับ สิบนัดหลังสุดของเขานั้นชนะสี่เสมอสี่แพ้สองเกมครับ สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมดเจ็ดเกมครับมีสามเกมที่เสมอศูนย์ศูนย์นะครับ คู่นี้เป็นบอลสกอร์สูงทั้งคู่นะครับ แต่สูงแรกหนึ่งลูกนี้ราคาน้ำที่แข็งมากครับ บิ๊กจอนแนะนำนะครับรอบอลเตะสัก ห้าถึงสิบ นาทีกดสูงแรกหนึ่งลูกไปครับ บิ๊กจอคิดว่าครึ่งแรกหนึ่งเม็ดมีแน่ครับ อีกเม็ดนึงค่อยลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับถ้ามี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็จัดเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่งเม็ดครึ่งแรกมีแน่นะครับฟันธงฮะ และบิ๊กจอขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มที่บิ๊กจอกดบอลสดให้ทีเด็ดบอลทุกวัน กลุ่มนี้ฮะ นี่กลุ่มนี้เข้าฟรีนะฮะ แอดไลน์มาครับ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดป๋าเงียมมีหลายคนครับ ให้ทีเด็ดบอลกันทุกวันนะครับนี่ พี่เป็ด นี่ครับให้กดบอลสดให้ทีเด็ดบอลกันทุกวันนะครับ แอดไลน์มาครับไลน์พี่จอร์จอยู่ท้ายคลิปนะครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์จนะฮะแอดไลน์มาเข้ากลุ่มฟรีฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์จด้วยนะฮะ สวัสดีครับ